มาดูเรือโบราณนะคะนี่ ร้านกาแฟโบราณ นี่สวยมากร้านกาแฟโบราณนะคะเนี่ย ข้างในมีอะไรบ้าง นี่ มีหม้อ แค่นั้นเองมีของเก็บให้ถ่ายดูเรือ โบราณกาแฟ โบราณ นี่เราจะไปดูลูกอะไรนะคะนี่ดกมากดกมาก ดกมากเลยเขาเรียกลูกอะไรเนาะดูดิมาดูดิ เหมือนส้มโอเลยอ่ะ ฮะ เหมือนส้มโอเลยห้อยดกมาก ไปดูใกล้ๆกัน ใครรู้มั่งว่าลูกอะไร โอ้ย ลูกอะไรอ่ะ เนี่ยไอเนี่ย ดูลูกอันเนี้ยอ่ะตัวไอ ดูลูกอันนี้ ไม้มันค้ำเนาะมันเบี้ยว นี่ ใครรู้มั่งนี่ลูกอะไรคะเนี่ย ไม่มีป้ายบอกเลยอ่ะ นี่ดกมากนี่ลูกเบลอเบล่าเลยกินได้เปล่าไม่รู้ นี่ ลูกดกมาก เราไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรมันอยู่ในวัดนะคะ วัดประดู่นะคะวัดประดู่ ว้าลูกใหญ่มากเลยอันเนี้ย นี่พี่น้องพี่น้อง ลูกอะไรอ่ะลูกใหญ่มากเลยเหมือนส้มโอเลยอ่ะ ลูกใหญ่มาก นี่ โอ้ ลูกอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามันดกมาก อันนี้มันร่วงหล่นนะนี่ ร่วงหล่นสีก็จะเป็นมันนี้ ว้าด ใหญ่ต่อใหญ่กว่าหัวคนอีกเลยเนี่ย นี่มันแก่แล้วเนี่ยนะ ลูกอะไรอ่ะ มาค่ะเราจะไปดู บนสะพาน100 ปี บ้านพี่เมื่อ บ้านพี่บ้านน้องอะไร นี่ค่ะ นี่เราจะขึ้นไปดูนะคะ ดูข้างบน โอ้ยขึ้นได้ปะเนี่ยโอ้ย นี่ โอ้ย โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ย ข้ามได้ไหมนะ นี่ค่ะบรรยากาศ วัดนะคะวัดประดู่นะคะวัดประดู่ นี่ค่ะ ร่มรื่นนะคะร่มรื่น เมื่อก่อนจะมีร้านขายของช่วงตรงนี้เนาะที่เก่าๆทีนี้เขาทำใหม่ทำแบบสะพาน ก็มีน้ำไหลตลอดนะคะ นี่ก็เป็นบ้าน โอ้ยใส่นี่หายใจไม่ออก นี่ โอ้ย สะพานมันไอ ชันมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือชาวบ้านเขานะคะ เป็นบ้าน แล้วก็อาบน้ำนะ ใช้อาบใช้ซักผ้า เขียด อันนี้บรรยากาศรอบๆวัดประดู่นะคะวัดประดู่ จังหวัดราชบุรี นี่ บรรยากาศโอ้ยเราเดินลงแล้วนะ มันชันมาก สะพาน100 ปี โอ้ยขาสั่น <laughs> ขาสั่นขาสั่นค่ะขาสั่นค่ะ นะคะเจอป้ายไหนเราก็จะเจอนะคะ คนเก่งที่เห็นแก่ตัวคือคนชั่วที่เป็นภัยสังคมนะคะ นี่ อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ พญาช้าง อดีตอะไรโอ้ยอ่านไม่ออกให้ไปอ่านอันนี้เอาเด้อ นี่ช้างค่ะช้าง น้องๆเคยเห็นช้างเปล่านี่ ไปวัดดูช้างโอ้ย ช้างนะคะช้างประวัติช้างนะคะ บทสวด บูชา พระคเนศอะไรพระเนศอะไรโอ้ยอ่านซื้อไม่ได้เด้อ ให้อ่านกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยต้นไม้อ่ะสวยมากเลยอ่ะใบเป็นยักษ์ยักษ์ นี่ขึ้นไปข้างบนเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย บริเวณวัดนะคะบริเวณวัด ไม่รู้ต้นอะไรเรียกไม่เป็น ไป คนฉลาด เปลี่ยนปัญญาให้เป็นอะไร
เปลี่ยนปัญหา
ให้เป็นปัญญาโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
เปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา
อันนี้ดีกว่าให้ถึงไป8 นาที โอ้ยวัดสวยไหมคะเนี่ย วัดประดู่นะคะ โอ้แดดร้อนมากเลยช่วงเนี้ย แดดแรงมากเลยนะคะพี่น้อง แดดแรงค่ะเนี่ย เจอแล้วก็ถ่ายไปหมดเลยเนี่ยวัดสวยๆนะคะนี่ วัดสวยๆนะคะในกลางแสงแดด นี่จ้า โอ้ ไก่ก็ได้ นี่นี่นี่ นี่เด้อนี่ ไอ้หยังวะ โอ้ยภาษาอังกฤษอ่านบอกเอาอะไรอ่ะเอสประดูอะไร
บวรไทยครัว
<laughs> แค่ประดู
มาที่วัดประดู่
บริเวณประตูนะคะเนี่ย โอ้ยร้อนร้อนร้อนไป ถึงยังไม่ถึง โอ้ยมือก็จะสั่นเลยเด้อ มันมีมือไอ้ไม้กันสั่น ไม่มีไม้กันสั่นนะพี่น้อง เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ วัดประดู่นะคะข้างบริเวณวัดประดู่นะคะนี่ทางเข้านะคะทางเข้า แล้วก็จะสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย บริเวณรอบวัดนะคะ สวยงาม อลังการนะคะนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยพี่น้องเฮ้ยเข้ามาแล้ว สวยงามมากเลยนะคะข้างใน ต้นไม้ก็ราบรื่นมากเลยนะคะนี่ วัดประดู่พระอารามหลวงนะคะวัดประดู่พระอารามหลวง นี่ ขอไหว้ขอพรกันได้เลยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแดดแรงมากเลยค่ะ